ไปสุดเส้นไม่ได้ก็กลับมาตั้งกันใหม่นะครับ ก็เหมือนกับต่อบอลล่อให้ทางประจวบขึ้นมาบีบนะครับเพื่อให้พื้นที่ข้างหลังเปิดครับ ไมคอนเล่นกับศศลักษณ์แล้วเปิดเข้ามาชาร์จโอ้โหตรงนี้สวยเลยครับโอ้โหหลอกให้ตายใจแล้วก็สุดท้ายเข้าทำเร็วครับ 2-0 โดยจอร์แดนโบลิกีอีกแล้วครับ
โอ้โหการเคลื่อนที่ของโจนาธานโบลิงกีได้เปรียบมากๆนะครับทำให้เพื่อนเองในจังหวะเปิดเนี่ย เปิดได้มั่นพอดีเป๊ะเลยครับ ศศลักษณ์นะครับที่รับบอลมาหมุนหนึ่งทีก่อนที่จะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษโอ้โหการเข้าทำลูกนี้ถือว่าเด็ดขาดมากนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด2-0ครับจากโจนาธานโบลิงกีคนเดิมเลยคราวนี้ โฉบยิงเข้าไปนะครับดูครับแล้วดูการเคลื่อนที่ข้างในในกรอบอย่าดูครับพอเคลื่อนที่นิดเดียวนะเพื่อนหมุนมาเห็นเลยนะครับ รู้ทันทีว่า โจนาธานโบลิงกีเนี่ย ขยับหาช่องให้แล้วครับแล้วเปิดตกพื้นโอ้โหเปลี่ยนทางตรงนี้นี่เด็ดขาดสุดๆเลยครับ เข้าขากันดีเหลือเกินนะครับ ประตูที่16ของเขา ในทุกรายการครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อยู่ครับ ถ้าดีใจ เป็น 2-0 ที่ บุรีรัมย์เองก็รอประตูนี้เลยครับเพราะว่า ลูกเดียวอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ
โอ้แล้วตอนนี้มองถึงดาวซันโวร่วมได้เลยนะครับ